เออเนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องแล้วก็โอ้ยว่าทางน้องไทยคือโบซอยเอื้อยแน่กะ ก่อน เห็นว่ามันมื่น บ่ได้ได โอ้ กัดแขวสู้ที่รอนี่ อือนี่ ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรงเนาะมาอยู่ อ่าหน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องไม้น้องทายอีกคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อเนาะครับ อ่าสภาพนี่แหละพี่น้องเนาะฟ้าฝน อ่าตกอีกคือเก่ามื้อนี้กะอู้เนาะทางสร้างเขานี่ อ่าย่านเดินทางเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตรงมุงปลายแล้วตัวนี้กะ เพิ่งฟ้าฝนตก แต่บ่เชียงนี่ยอมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องไม้นี่ มาย่ำใดนี่บ่ได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องไอ้เบิ่งได้ เฮ็ดหยังกันนะ บ่ บ่ได้นี่เนาะต้องอยู่เป็นนี่เนาะนี่ โอ้ย เนาะมันเปียกเปียได้ล่ะเนาะ เอาตัวน้อยให้ไปยังลูก
แม่นหมด
ฮะ
แม่นหมดตาราง
โอ้ใช่นะ คนเขามาไว้ในพี่นี่เนาะ
ด้วย
เลยเอา โอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนหลายพี่น้องว่าโอ้ยบ่อยากให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกงานหนักเนาะ อ่ายันว่าเกี่ยวกับ อ่ามดลูกนี่แหละพี่น้องเนาะทางผู้หญิง แต่ว่าหากนี่แหละพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นนี่ อ่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่น้อยได้พี่น้องเนาะก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ บอกจังใดเนาะ กับอยู่กับนิสัยนำแน่แหละแต่ว่าทางน้องเราบัดบ่ได้คอยเฮ็ดเวียกพอปานใดทางน้องทาย อ่าส่วนหลายจะมีแต่ทางผู้เป็นเอื้อยนี้ เจ้าเฮ็ดแตะหึงนะบ่ล่ะ
โอ้ทำแล้ว
อืม
หมดแล้ว โตคน
ใช้สนอนอยู่เทิงคั่นน่ะ
น้องเห่า
น้องเจ้านอนบ่
โอ้
โอ้ท่ามกลางสายฝนนี่เนาะนี่เนาะ อ่าเฮ็ดผู้เดียวเลยเนาะอันพ่อเจ้าได้สับไปใช้ล่ะ
รวม
ไปรวม อ๋อมื้อนี้วันเสาร์เลยเนาะ เออ เออเดี๋ยวเอาเอา
คือการลูก
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ เห็นเวียก ใส่กุ๊บ หมวกบ่มีซ้ำเนาะ เออเอา เอาเลยไปทางนั้นเลย <laughs> ฝนบ่ได้สาดบ่ลูก ฝนบ่ได้สาดถึงน้องเจ้าบ่
บริษัท
เออ เจ็บแอวได้เนาะเอ้า <laughs> อ่าทั้งพ่อเรานี่ไปร่วมพี่น้องเนาะมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ตอนแรง อ่าร่วมพระเยซู
วันเลิกไป
ฮะ
ดู
เพื่อหากะเพื่อว่าไปหากระสอนมาที่นี่เลยพี่น้องเนาะ มาลุยทางนี้อีกแล้วบัดนี้
รออยู่ข้างใน
โอ้ โคตรดีเนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้ระวังนะฮะ คอยเด้อคอยเด้อ อืม ฉันว่าบ่เชงบ่มาถ่ายคลิปแบบนี้กะให้พี่น้องที่ตามเบิ่งน้ำกันกะ น้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือเก่าเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ใดมา อ่าเฮาก็ถือโอกาสนี้อ่าถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะ โอ้ อ่าโต เปลือกเบิดเสื้อผ้าหน้าแพเนาะ อุ้ยพี่น้อง โตเบิดมือนี่เนาะ โอ้ โอ้ยเนาะคอยเด้อคอยเด้อ เออ เอาตัวน้อยฮะ อ่าใครอยู่ฟ้าฝนตกมันบ่ลังพี่น้องเอ้ย หยุดก่อนไปยังล่ะ ให้มันแล้วก่อน โอ้ยเนาะ อ่าน มันมืดเนี่ยนะไม่นี่นะพี่น้อง จักสิห้ามไม่ได้เลยพี่น้องเนาะ อ่าเขาบอกว่าให้นั่งก้อนบัดบ่เฮ็ด อ่าบ่นั่ง อ่าที่ได้นี่ อ่าเนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องแล้วก็โอ้ยว่าทางน้องไทยคือบ่ซอยเอื้อยแน่กะ หนึ่งมาอายุก็ยังน้อยแน่ผู้นั้นกับพี่น้องเนาะแล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ อ่าแต่ละบุคคลคือบ่เชียงว่าอะไรพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่ค่อยจะเฮ็ดเวียกปานใด แต่ว่านี่เนี่ยเฮาติดตามทางน้องเพิ่นมานี่จะไรได้นี่พี่น้องเฮ็ดเวียกนี่ เขาล่มบ่ตายเฮ็ดนี่คักแน่เลยคันบ่แล้วนี่แม่นบ่เลิกตัวนี้นี่ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกนี่ อืม สิเฮ็ดให้แล้วเลยสมบ่ล่ะ
โดย
อ่าเฮ็ดให้แล้วเลยเด้นี่ ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจเนาะตกตลอด เจ้าบ่เมื่อยบ่นี่นะ
บ่เมื่อยเท่าไรดอก
โอ้
เขาใจใจ
โคตรดีเลาะนี่
ใจแม่ มันยากแล้วมีทุกข์ใจ
อืม เนาะฟ้าฝนเริ่มหยุดแล้วใครดอกซะเนาะ อืมอ่ะทุกคำที่ อ่าเฮาถามทางน้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะทุกเทื่อที่ผู้เชียงถามนี่ว่า อ่าบ่เมื่อยบ่น้องเพิ่นจะตอบมาว่า อ่าบ่เมื่อยบ่เมื่อยปานใดเพราะว่าดีใจ ดีใจคือทั้งผู้ใหญ่ซอยอ่าเฮือนซานแล้วก็รถจักรอ่าแนวต่างๆที่ช่วยเหลือ อ่าทางน้องเพิ่นก็ขยันแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องเนาะถามว่าเมื่อย มีแต่ว่าบ่เมื่อยแต่ว่าก็เมื่อยอยู่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าความดีใจ เนาะของทางเด็กคนนี้พี่น้องเอ้ย อ่านอนบ่แลงนี่สิบ่ปวดกระโตบ่แม่นง่ายบ่นี่
บ่ได้พูดนอนบ่ได้ฮู้หยังเลย
นอนบ่ได้ฮู้หยังเลย
โดย
บ่ได้ปวดกระโตบ่
บ่รีบกระซับน้ำตาเอาไว้
<laughs> โอ้ยเนาะ
ยันยันแม่เมื่อยเหงื่อแต่ให้
เออ เออเออ
จนแม่เลี้ยงเฮาจนโตนี่มาซอยพ่อแม่เฮ็ดเวียกซอย
โอ้พี่น้อยเราว่า อันว่าเบี้ยตัวนี้คันว่าเจ้าบ่เฮ็ดนี่คือแม่สิเป็นคนเฮ็ดใช่บ่ล่ะ
โดย
เออ
ตอนนั้นเฮาว่าเฮาจะเป็นคนเด็กแก่รถมันทางมีแต่เฮา
บ่
ใช้พื้นอยู่นั่น
เออ
ที่บุโบอยู่ตลาดนั้นเฮาแก่
มีส่วนหลายนี่มีแต่เจ้าเฮ็ดเนาะ
โดย ว่าพ่อแม่มันเมื่อยแล้ว
พ่อแม่
ให้ว่าสิแก่อีก
พ่อแม่เฮ็ดเวียกหลายเลยเมื่อยสงสารสงสารแม่
โดย
ก็เลยอยากช่วยแม่เนาะ โอ้ อืมเอาเอาตัวยาวก่อนก็ได้เนาะ เอาตัวสั้นเนาะ
ได้
อืม น้ำก็ไหลทะลักมาพี่น้อง
เมื่อที่นี่ก็อดได้
โอ้โหดแดะนี่เนาะสิบสี่ปีพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกปานผู้ชาย อ่าผู้ชายยังอายเลยเด้นี่
เงินติ้มแล้วนี่
เออ
แน่เงินแล้วก็ได้ไล่แล้วนี่
โอ้ ไม่ยังบง เอาไว้จุหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ
โอ้
นอนกลางคืนนี่ ฮอดบ่ได้ปวดแข้งปวดขา โอ้เนาะ เอากิ้งลงพี่ก่อนก็ได้ตัวนี้นะพี่ก็ลงมาพี่ก่อนก็ได้เจ้าเอาตัวน้อยหาเข่าก่อน เดี๋ยวว่ามันมื่น บ่ได้ได้ โอ้ โอ้พี่น้องเนาะโอ้ กัดแขวสู้พี่น้องนี่ นั่นนี่ โอ้ยเนาะโทษแดะนี่โอ้ โอ้โหสิล่มเลย จะเอาให้แล้วเลย
โดย
ป่า
แล้ว ว่าบ่ได้บ่มีใครช่วยแล้ว
คือว่าแล้วคันว่าเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วเนาะ
โดย
เออ
ว่าแม่เมื่อยแล้วมีแต่ไปให้ไปเดียวถ้าฝนตก
อืม
ให้ก็ไกลดี ประมาณห้าลัก
แม่บัดไปให้ไปเสียหญ้าให้เนาะ
โดย
แบ่งกันคนเฮ็ดเวียกงานพี่น้องคนละทีคนงาน เออ
มาเห็นแม่ทุกข์ยากแล้วเขาก็คือคือเขาทุกข์คือกัน
เออ เออเมื่อยซำนี้นี่บ่ปานใดดอกลูกเนาะ
โอ้เมื่อสนิทบ่ได้ก็ไปไปทางใดด้วย
อ่า อืม
ยันแม่และเหนื่อย
ยันแม่เมื่อยหลายกว่า เอาเอาเนาะโอ้ เมื่อวานนี่คนไม่อยู่ในเจหันพี่น้อย อ่าอยู่เจฮะเราเคลียร์เองได้ฮะ อ่าเป็นคนที่วางแผน อ่าได้ดี อ่าคันว่าเราบ่รีบเลี้ยงไว้นั่นยังหกก็ได้ฮะมาเบิ่งมื้อนี้กะนี่เราเลี้ยงแล้วก็เอาไม้เข้าเจพุ่น อ่าทางผู้เป็น อันนี้ยังบ่ได้ทันปานใดเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ แล้วนี่ผมบ่จังเมื่อบัดนี้ เมื่อลามน้ำนอนกินข้าวเลยบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไปใส่
เออ
บ่ได้ปิ้นสุดท้ายสุดท้ายหมดมัน หมดไปแล้ว
เออเอา คนนี้บ่ได้หยุดพี่น้องยากตกหนัก โอ้เอาที่อันลูกเอาที่อันที่ได้ย่างเอา
มีแต่เฮ็ดพวกนั้นบ่ได้เมื่อยคือได้เมื่อยก็อดได้
เมื่อยก็อดไล่ โอ้ย หน่อไม้ได้แกงแล้วหรือบ่
เก่งแล้วพอน้ำพอ
อ๋อแกงแล้วเรียบร้อยเลย
เออว่าเราเก่งได้แล้ว
อ๋อ เออเอา กองพื้นบักใหญ่
ตัวนั้นตัวนี้เขาเอา
อืมลายกูนี่บ่แต่เก่ากะ
แต่ตรามก็เพื่อนก็ก็พอเขานอนหลับไม่ใช่คืน
อันว่าพื้นในลายกองใหญ่ๆน่ะเจ้าเฮ็ดคนเดียวเบิดบ่นั่นน่ะ
ว่าเฮ็ด เดียวว่าแก่แล้วเดียว
อ๋อ
ยันแม่โซ่ยันแม่เมื่อยกัน ยันน้องยันน้องเมื่อยซอย
โอ
เดียวก็บ่ยากดอก
้ อันเวลา เวลาเฮ็ดเวียกนี่คือน้องทายไม่เฮ็ดซอยใช่นี่ เจ้าบ่อยากให้น้องมาเฮ็ดซอยนำซั่นบ่
ว่าเขาซอยว่าบ่ได้หลายเขาซอยเด้ มือเขาซอยมือเขาก็
อ๋อ
มีแต่เฮ็ดผู้เดียว
โซลานี่คือเจ้านี่เฮ็ดเวียกนี่อยากเฮ็ดคนเดียวโลดเนาะมันจังสบายเนาะ
เออ ว่าเฮ็ดของคนมันยากนี่
เออ
ว่าตักน้ำมาล้างถ้วยผู้เดียวว่านึ่งข้าวอะยะ ว่าแต่ช่วงนี้ยะแน่ไปหาพื้นบ่มีพื้นใช้อยู่เฮือน
อื
ว่าช่วงนี้มีแต่เฮา
ม
บ่มีไฟ
โดย
บ่มีแค่นี้บ่ได้เอาอยู่โพงมาเอาพื้นอยู่ในภู
พื้นนี่ไปเอาอยู่ในภู
ดู
คันว่าเขตใกล้ๆนี่บ่ได้เอาบ่ได้เลยนะเนาะ
บ่มีแถวนี้มีแต่คนมัน
โอ
เขา
้ โดยโดยโอ้โหเนาะ
มันแล้วนี่
เออเอาเนาะ พุดกิโลนี่พี่น้อง กลับมาได้ยุงกะลายได้บาดนี่
หมดลายแล้ว
<laughs> ยุงกะลายหินก็ตอมเลยนี่ เออโอ้จมคือของเบานี่โพโพ
บ่ได้เลยได้มีแต่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเชิงบ่ได้หนักมีแต่เชิงนั้นแหละ
อื ม
ว่าบ่ได้หนักว่าเสียหญ้าไปให้นี่นะได้ไปล้างถ้วยว่า
อืม อืม
บ่จะเอาพื้นนี้เชิงนะ
เออแต่ว่าจังซี่เด้อลูกเด้อเดี๋ยวไปเชียงสิบอกนำเด้อ
โดย
ยันว่ายันว่าบ่เข้าใจในร่างกายเฮา เพื่อประสบการณ์นี่มันผ่านมาหลายแล้วนี่คือ หนึ่งมานี่เฮาเป็นผู้หญิงเนาะ และเป็นผู้หญิงนี่มันจะมีมดลูกผู้หญิงนะมีมดลูกแหละถ้าเฮ็ดเวียกหนักนี่ บ่ได้ได้เรียบร้อยเด้อได้นี่ เนาะ อ่ามีแต่ว่าเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่นะลูกเด้อ
โดย
อ่าบ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะ
ไปซอยพ่อแม่ดี
เออก็เขาก็เข้าใจอยู่ซอยพ่อแม่แต่ว่าถ้าเป็นอย่างมานี่ พ่อแม่ก็สิหนักใจอีกได้บาดนี่เขาเจ้าเป็นอย่างมาอีก เนาะ เอ่อว่า เป็นอย่างมานี่คือเกี่ยวกับมดลูกแหละผู้หญิงที่ที่ว่าผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงตอนนี้คือบ่อยากให้เวียกหนักพอปานใด อ่าเฮ็ดได้แต่ว่าก็บ่ให้เฮ็ดที่ๆกันหั้นนะอ่านานๆทีเฮ็ด เนาะ
โดย
เอ่ออันนี้โจมมาจนว่า จนล่มหมด <laughs> เออเอาไม่ได้ว่าห่างๆนะลูกเด้อ
โดย
คันว่าเฮ็ดเพราะว่านี่ทางบ่เชิงก็เป็นห่วงแล้วก็ทางพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญนี่เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยนำเนาะบ่อยากให้เวียกหนักเพราะปานใดแต่ว่าผู้ชายนี่ก็ยังธรรมดาได้นี่ผู้หญิงเนาะ <laughs> เออเอาห่างๆนะลูกเด้อ
โดยว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วนี่ก่อน
เออ โดยโดยไป โอ้ไม่ยั้งบาทนี่ เสียงตัดไม้แล้วบาทนี่ โอ้
ตอนนี้ยังว่า
ฮะ โอ้ หูพี่น้องเอ้ยอัดหูทางประจัน เออตัดไม้นี่เนาะ อืม อืมเอามันอยากภาพมันอยากเบอร์เนี่ยจังน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ไอ้ดิเนาะได้ ตักสติงไม้นี่ พักดอนี่ อืม ทำบ่แล้วนี่ก็บ่ยาได้ดอได้นี่กะ โทษดิดอนี่เนาะผู้
มันบ่แล้วแล้วบ่
เสื้อ
บ่แล้วบ่ได้สบาย
เสื้อผ้านี่มือมือหนึงนี่ใส่จักโต
มือก็ซ้ำ
มือละสามชุดสามโต
โดยมื้อนี้ใส่ซองอีก ยามใส่มันเป๊กอีก
บ่
โดยเสื้อผ้าบ่ได้หลาย่
บ
ว่าเงินน่ะแม่นว่าอยากให้ตัวที่ไทยแน่
อืม
ว่าซื้อหมดเสื้อผ้าใช้ได้เงิน
โอ้แดดนี่เนาะ ว่าไปหาปลากินนี่บ่ได้แหละมาเลยก็มาเฮ็ดเวียกตัวนี้อีกบาดนี้เนาะเจ้านี่ก็
โดย บ่มีปลาเฮ็ดเวียกนี่อีกบ่มีปลา
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย จักสิห้ามแนวใดเนาะถ้าว่าเฮา บอกแล้วน้องเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าเลยพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วเราว่าก็สงสารพ่อกับแม่ผลสุดท้ายมากะ อ่าน้องเพิ่นก็จำเป็นต้องเฮ็ดแต่น้องในส่วนหลายก็บ่อยากให้เฮ็ดเราจะเฮ็ดคนเดียว
โอ้มีแต่โต
โอ้มีแต่อันใหญ่ซ้ำบาดนี้เนาะ เออถ้ามันบ่ได้ก็เอาไว้ก่อนก็ได้
บ่ได้ยากสิ่งใดเด้
จะสิเอาไว้ใช้บาดนี้มันบ่บิดเด้
โอ้ อันนี้เป็นในกล่อง
ฮะ เอาตัวยาวออกก่อนเนาะ
เอาตัวรวมก่อนบ่ดีนะ
โอ้ โอ้ยพี่น้อยเนาะ เออ ตรงนั้นรุดเลยพอแล้วมั้งมันเต็มเลยเนาะ ใช่ป่ะ เลยแต่ยืนให้กำลังใจนี่แหละทางผู้เชียงกับพี่น้อยเนาะ อ่า ละ <laughs> โคตรดีเนาะเนาะ
ว่าเฮ็ดเวียกบ่มีไผบังคับบ่เฮ็ด
อันนี้บ่มีไผบังคับมือเจ้าจะเฮ็ดเองอันนี้เนาะ
ว่าเฮ็ดแม่เมื่อยดิว่าเมื่อยจะให้ว่าอยากเฮ็ดเวียกแม่
อื
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เหนื่อย
ม
อืม
เออ
เลยเอาหมดคือ ว่ามีพื้นบ่ได้ยากยามฝนตกว่าต้มหน่อไม้ไปตลาดเช้าก็บ่ได้ยาก
อืม สุดพี่น้อง
ว่าเห็นทีมงานมามาเฮาก็ดีใจ
อืมเห็นสมัยมานี่ดีใจเนาะ
ดู
เออ
ดีใจเฮือนก็ได้รถก็ได้งานได้หมดข้าวก็มีกิน
อืม อื
ดีใจข้าวก็มีเฮือนก็มี
ม เออก็เลยว่าเวียกงานสามีนี่บ่ใช่ปัญหาเขาแล้วเนาะ
ดู
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเนาะ ตัวยาวก็เอาไว้ก่อนลูก มืออื่นจังเฮ็ดก็ได้
โดย
อืม แต่ว่าย่อบ่ไหวมันมื่นแน่เนาะ เออ อันนี้พ่อจะมาเด้ อืมโอ้ อ๋อพื้นกองบักใหญ่พี่น้องไอ้พวก เฮ็ด มันแม่นนิดหน่อยเด้นี่นี่ อันนี้เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเบิดมันบ่ลูก
โดยเฮ็ดผู้เดียวหมด
ป่า
ว่า อยู่แต่เฮือนว่าเฮ็ดนี้
อืม
ว่าสิแกงหน่อไม้บ่ พอเอ้ยนำแกงแล้ว
อ๋อจะว่าสิมาแกงหน่อไม้ก็เลยบัดมัน พอน้องน้ำน่ะแกงแล้วเนาะ
โดย
ก็เลยมาเฮ็ดเวียกตัวนี้ โอ้เนาะพูดแล้วนี่ โอ้ โอ้เนาะเอาจังน้อยก็เลิกแล้วลูกเด้อ
โดย
จังน้อยก็เลิกแล้วมื้ออื่นจังเฮ็ดเวียกต่อบ่อยากให้เฮ็ดเวียกหนักพอปานใด
มีแสนไปอีกตัวยาว
เออตัวยาวนี่ เอาไว้ก่อนไปยัง
ก่อนว่าสิเอาผ้าไปสิปะ
ฮะ
เอาผ้ามาอีก
มันยาวโพดเนาะนี่นี่
โดยถ้าว่าสตัดมันยังมีอีก
อืม มื้ออื่นจังวางแผนหาเฮ็ดใหม่ก็ได้ลูกเอ้ยมันค่ำมืดแล้วเนาะ เออหาเก็บเมียนก็แล้วก็แก๊กแถวนี้ก่อนก็ได้ อืม อืมเนาะ เออไปหาละพี่น้องเนาะเดี๋ยว อ่าพ่อก่อนบานนี้เนาะให้น้องเพิ่นหยุดก่อนอันนี้ เพิ่นว่าสิเฮ็ดตัวนี้อีกได้นี่พี่น้องว้าเนาะเบิ่งแน่ อ่ามันยาวซื่อๆเด้นี่คันว่ามันสั้นนี่น้องเพิ่นจะเอาคือเข้าเบิดเลยว่าซั่น ไปลูกเนาะ
นี่เฮ็ดว่าหยุดบ่ได้แล้วอยากเฮ็ดอีก
ฮะ ฮะอะไรก็
ว่าอยากว่าบ่เฮ็ดอีกเด้
ยังอยากเฮ็ดอีก
โดยว่าเฮ็ดให้มันแล้ว
โอ้ยเนาะ
บ่เฮ็ดบ่ได้เซาอีกอยากเฮ็ดอีก
พอก่อนพอก่อนซาพอก่อนซาเนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่สบายอีก
ใส่หมดนี้ก่อน
อ่าผ้าฝนก็ตกเดี๋ยว ตื่นมามื้อมาเป็นไข้พอแห้งแน่
ไปเลยมาก
เออ โอ้ ไปไปเนาะเดี๋ยวให้น้องเพิ่นหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย ไปโอเคเด้อลูกเด้อ พอก่อนพอก่อนเด้อเดี๋ยวบ่สบายเด้อ เออไปไปอาบน้ำอาบไม้ก่อนมานี่ โอ้ย เฮ็ดเวียกอ่าแท้เอาว่าพี่น้องเนาะเป็นผู้หญิงก็สิบสี่ปี เฮ็ดเวียกในโซลานี่บ่อยากให้ไผมายุ่งยากนำมาเฮ็ดก็คือเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะ อ่าตามที่เฮาเห็นนี่ได้ไปหาอยู่หากินก็คือกัน อ่าหมุนป้าหมุนลงไปหาหน่อไม้หน่อมัน อ่ามือ สิบพัน ห้าพัน สามพันนี่ก็เอาเนาะ อ่าก็ถือว่าถือเป็นความยึดมั่นทั้งอ่าในตัวตนของทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่เนาะถือว่าหาอยู่หากินแล้วก็อนาคตมานี่ถ้าว่ามีครอบมีครัวนี่ก็สบายแล้วคนแบบนี้นี่พี่น้องเนาะ อ่าถือว่ายึดมั่นได้แล้วก็มีลูกได้เต้าแล้วก็สอนลูกได้แบบนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเนาะเป็นพึ่งพาอ่าแห่งตนของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อืมไปเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุ สุคนนะพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งความขยันของทางน้องเพิ่น มาเนี่ยก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับฟ้าฝนอากาศนี่แหละพี่น้องก็ยังบ่ทันได้หยุดได้เซาอยู่เนาะอ่าบัดนี้กับผู้เชียงก็ได้บอกย้ำแล้วย้ำอีกก็หยุดแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะมือนี่ยันโตตัวนี้อีกอยู่นี่นี่กองตัวนี้เนาะอันนี้มันยาวซื่อๆพี่น้องเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวมื้อจังมาเยี่ยมยามอัปเดตไทม์ไทยเบิ่งน้ำกันอีกเนาะสำหรับทางบ้านเฮือนซานเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ทางอ่าผู้เสียงลาพี่น้องไปก่อนเนาะพบเจอกันในคลิปหน้า ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณแล้วก็เป็น กำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเฮาที่ประสบภัยในตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวลาวเฮาอยู่ทางเขตจำปาสักเนาะสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะอ่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ